รวบผู้ต้องหาคดีปล้นทรัพย์หลังผู้เสียหายเข้าร้องกองปราบปรามก่อนคดีขาดอายุความอีกสองเดือนกองบังคับการปราบปรามพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมร่วมกันจับกุมนายจรูญอายุสามสิบเก้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสจับกุมได้ที่บริเวณตำบลท่าโพชัยอำเภอหนองกี่สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประดิษฐ์ได้เดินทางมายังกองบังคับการปราบปรามและเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามกรณีที่ตนเป็นผู้เสียหายในคดีปล้นทรัพย์เหตุเกิดในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ในช่วงกลางดึกของวันที่เกิดเหตุมีคนร้ายสามคนบุกเข้ามาในบ้านซึ่งผู้เสียหายและครอบครัวพักอาศัยอยู่คนร้ายได้ปีนรั้วและขึ้นมาบนบ้านชั้นสองจากนั้นได้ใช้ไม้ตีผู้เสียหายและภรรยาขณะที่นอนหลับอยู่โดยมีบุตรของผู้เสียหายอายุสามขวบและหนึ่งขวบนอนอยู่ข้างๆเมื่อผู้เสียหายสลบคนร้ายได้ลากผู้เสียหายไปที่ห้องน้ำจากนั้นคนร้ายได้ชิงเอารถยนต์กระบะหนึ่งคันสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทที่ภรรยาของผู้เสียหายห้อยคออยู่แหวนทองโทรศัพท์มือถือเมื่อผู้เสียหายรู้สึกตัวขึ้นมาจึงได้มาดูบุตรทั้งสองพบว่าอยู่ข้างๆภรรยาซึ่งได้รับบาดเจ็บจึงได้ออกมาหน้าบ้านขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านจากนั้นเพื่อนบ้านจึงพาผู้เสียหายส่งโรงพยาบาลและนอนรักษาตัวอยู่หลายเดือนด้วยกะโหลกศีรษะร้าวฟันหักหกซี่และดั้งจมูกหักต่อมาจึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่เกิดเหตุและได้ออกหมายจับคนร้ายจำนวนสามคนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวคนร้ายแล้วสองคนยังเหลืออีกหนึ่งคนซึ่งยังไม่สามารถจับกุมตัวได้คือนายจรูญหรืออึ่งและหมายจับจะหมดอายุความในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรืออีกประมาณสองเดือนข้างหน้าผู้เสียหายเกรงว่าคนร้ายสุดท้ายจะลอยนวลได้และไม่ได้เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายจึงได้เข้าขอความช่วยเหลือกับกองบังคับการปราบปรามจากนั้นผู้กำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามได้สั่งการให้เร่งดำเนินการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหารายดังกล่าวที่ยังหลบหนีอยู่จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ติดตามจับกุมตัวนายจรูญหรืออึ่งได้ที่ริมถนนหมู่ที่แปดตำบลท่าโพชัยอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ก่อนนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป